สวัสดีครับ กลับมาอัปเดต การ ติดตั้งระบบน้ำ อีกสักหน่อยนะครับ กับณัฐชาฟาร์ม สวนทุเรียนภูเขาไฟ สวนอยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ต่อไปแล้วตอนนี้ร่มแดดแรงมากครับ เดี๋ยวจะเอาไปติดตั้งกัน เมื่อวาน เจอปัญหา ต่อยางลากยางนะครับ แนวท่อที่ผ่าน ต่อยาง ไปไม่ได้เลยรถไถไปไม่ได้ รถไถน้อยก็ไปบ่ได้ รถไถใหญ่ก็ไปไม่ได้ ไปดูผมแก้ปัญหายังไงกัน ทีมงานเริ่มลงงานแต่เช้าเลยนะครับ เริ่มเดิมเมนก่อนนะครับเมนสามนิ้ว ท่อแบบหนาเมนสามนิ้วเพราะว่า มีประสบการณ์ช่างที่เข้ามาติด ใช้ท่อสามนิ้วแบบบางกับปั๊มตัวนี้ ท่อระเบิดไปหลายสวนครับได้เปลี่ยนใหม่ ลำบากมากเปลืองเงินด้วยครับ ลงท่อสามนิ้ว แบบหนาไปเลย ไปดูกัน เขากำลังเริ่มเดินท่อแล้วเนาะ เมื่อวานนี่ช่างอุด ช่างอุดบ้านซำขี้เหล็ก ได้ขี่รถเข้ามาเยี่ยมชมที่สวน เป็นจังหวะพอดี ขุด ต่อไม้ไม่ได้ ก็เลย ขอร้องให้พี่เข้ามา เอารถแมคโคร มาขุดร่อง ร่องแนวท่อเมนนะครับ ใหญ่เลยสบายเลย เจาะผ่านถนนให้ด้วย ทีมงานลุยกันแต่เช้าเลยวันนี้ ทีมงานพ่อวิชัยนะครับสวนทุเรียน จำปาทอง บ้านเจียงแมงน้อยนะครับ ท่อเมนใช้สามนิ้ว เดินย้อนกลับไป วางวาล์วทุกตัวอยู่ในฐานีน้ำตรงนั้นนะครับตรงเถียงสังกะสี สังกะสีผุๆนั่นแหละ เพื่อความสะดวกแล้วก็รองรับอนาคตหลายอย่าง เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตความคืบหน้าให้ฟังเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ